มีหนุ่มคนหนึ่งครับอ้างตัวว่าเป็นคนสนิทสสเข้าไปนั่งสั่งอาหารดื่มเบียร์ที่ร้านอาหารพอได้จังหวะที่เผลอเนี่ยนะครับ หนีออกจากร้านไม่จ่ายเงินนะชักดาบเลยนะครับนี่มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้าน จับภาพนะครับอันนี้ร้านชื่อว่าร้านกินกับเกี๊ยะอยู่ที่ถนนเทพประสิทธิ์เมืองพัทยาชลบุรี ผู้ชายคนหนึ่งครับ ใส่เสื้อยืดสีเทาแล้วก็มีเสื้อคลุมสีดำด้านหลังเสื้อคลุมเนี่ยมีการระบุบอกว่าม.1,400 รอและสวมกางเกงยีนนะเดินมานั่งในร้านคนเดียวแล้วก็เดินไปเปิด กระติกน้ำแข็งแล้วก็หยิบเบียร์ออกมานั่งที่โต๊ะแล้วก็สั่งอาหารมาเป็นกับแกล้มเนี่ยนะกิน นะ นี่ฮะ เห็นบอกว่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยประมาณ 1,000 บาทหลังจากกินเสร็จปุ๊บไม่จ่ายเงิน <laughs> นี่ชักดาบนะ ผู้สื่อข่าวได้สอบถามกับทางเจ้าของร้านครับ ก็เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าเนี่ยแหมช่วงโควิดเนี่ยก็ปิดร้านไปพักหนึ่งนะเพิ่งจะกลับมาเปิดร้านได้ไม่ถึง6 เดือนเนี่ย ปรากฏว่าเนี่ยนะ เมื่อวานนี้เนี่ยช่วงบ่าย มีเนี่ยลูกค้าผู้ชายเนี่ยก็ดูแต่งตัวดีนะมาถึงก็สั่งอาหารแล้วก็กินเบียร์ แล้วก็ชวนคุยแล้วก็อ้างบอกว่าเนี่ยมารอนายนายมาทำงานเนี่ยผมมารอนาย นายผมเนี่ยเป็นสสนะนี่แต่ว่าช่วงจังหวะที่เจ้าของร้านเผลอเนี่ยนะครับผู้ชายคนนี้เนี่ยทำทีเป็นเหมือนว่ารับมือถือมีมือถือโทรเข้ามาแล้วก็ทำเป็นคุยมือถือคุยไปคุยมาปุ๊บเดินไปขี่ รถจักรยานยนต์หลบหนีเลยคุณผู้ชมฮะเรียกว่าชักดาบแล้วงานนี้เอาเดี๋ยวลองฟังเจ้าของร้านหน่อย
คือเอะใจแล้วไม่ปกติก็เลยบอกแฟนว่าเวลาหนูทำกับข้าวรบกวนช่วยมองผู้ชายโต๊ะ7ให้หน่อย แกก็จะเล่นโทรศัพท์แกก็จะใช้สายตากวาดมองแล้วพอช่วงจังหวะที่ลูกค้าเช็คบิลอะไรบิลไปหมดละลูกค้าโต๊ะอื่นนะคะก็จะมีเขายังนั่งอยู่ก็เปิดเบียร์ขวดที่4แล้วก็สั่ง ไข่เจียวกุ้งสับไก่ทอดเพิ่มอีก1จานเราก็มาเสิร์ฟให้ ทีนี้เราก็ว่างแล้วเราไม่มีลูกค้าแล้วเนาะก็เลยนั่งอยู่หน้าเคาน์เตอร์พอดี ลูกค้าโทรมาถามเส้นทางที่จะมาที่ร้านว่ามายังไงจังหวะที่เรากำลังก้มแล้วก็คุยโทรศัพท์ด้วยอะไรด้วยก็ ช่วง2 นาทีได้อะค่ะเขาก็มานั่งดูดบุหรี่อยู่โต๊ะหน้าบ้านก็คือคงจะรอจังหวะที่ว่าแฟนหนูนั่งบังแฟนด้วยแฟนนั่งข้างหลัง ก็คือเงยหน้ามาอีกทีก็ ไม่ทันแล้ว
นี่นะครับ
อยู่ฝั่งเนินผักหวาน
เจ้าของร้านเนี่ยคุณจินวราเนี่ยบอกว่าเนี่ยปกติก็ขายไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ
2,000 กว่า
วันหนึ่งเนี่ยขายได้เนี่ยหลักร้อยนะ ถ้าขายดีหน่อยก็ได้สัก 2,000 แต่เมื่อวานนี้ เฉพาะคนนี้เนี่ยสั่งอาหารเนี่ยก็เป็นพันละแล้วก็ไม่จ่ายนะอยากจะให้เนี่ยกลับมาจ่ายเงินให้หน่อยนะเพราะว่าเดือดร้อน ก็ได้มีการเอาคลิปเนี่ยมาเตือนภัยด้วยนะครับ